รวมกันเป็นเพศเดียวเนาะ อ่า ประมาณนี้เลย แบบที่ห้าเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ โอ้โห โว้ย ปิดเครื่องหาพ่อมึงเลยไอ้สัตว์ เอาละครับก็ขออันยองสวัสดีครับผมกับผมจ๊อบครับผมแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ TalesRunner Server เกาหลีกับการอัปเดต League Revolution V สอง ตอนที่ สอง นั่นเองนะครับ จริงๆการอัปเดตนี้จะอิงจากเซิร์ฟอ่าฮ่องกงและไต้หวันเนาะแต่ว่ามีบางอย่างที่เขาเนี่ยไม่ได้อัปเดตเหมือนกับเซิร์ฟเกาหลีเพราะงั้นจ๊อบก็เลยมาที่เซิร์ฟเกาหลีเพื่อที่จะอธิบายบางอย่างก่อนที่จะไปดูกันในเซิร์ฟฮ่องกงนะครับเอาล่ะเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องจำเอาไว้เลยก็คือว่าตั้งแต่ patch นี้เป็นต้นไปการ war guild จะถูกเปลี่ยนใหม่เป็นหน้าตาแบบนี้ครับก็มันทำให้ดูดีแล้วก็ละเอียดกว่าเดิมนะครับก็สังเกตได้จากแต่ละโซนนะครับที่มันจะมีเครื่องหมายตัว i บอกอยู่นะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าถ้าเราติดอันดับแต่ละอันดับในโซน war guild ที่เราไปเลือก war เนี่ยเราจะได้ของอะไรกลับมาบ้างนะครับแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนแดงโซนเหลืองโซนส้มโซนเขียวอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาเป็นว่าจะได้รู้กันเนาะเผื่อใครที่แบบว่ามา war guild แล้วไม่รู้ว่าได้อะไรเนี่ยครับในเกมเขาจะบอกให้หมดเลยเนาะแล้วก็มันจะมีการปรับด่านในแต่ละโซน war ด้วยนะครับหรือว่ามีด่านบางด่านที่ถูกนำกลับเข้ามานะครับเพราะว่าตัวทีมงานได้ไปแก้ bug หรือว่าแก้ทางลัดอะไรของแต่ละด่านให้อะไรประมาณนี้เนาะก็นี่แหละครับเจ้าขอเปิดให้ดูเลยแล้วกันแล้วก็ลองไปเทียบกับณตอนนี้ดูนะครับว่าด่านยังเหมือนเดิมไหมนะครับเมื่อกี้จะเปิดโซนแดงไปแล้วเนาะต่อไปโซนส้มนะครับโซน training ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะตามนี้เลยนะครับอันนี้โซนส้มเนาะต่อไปโซนสีเหลืองนะครับเป็นโซนนิทานแปดคนนะครับก็จะอิงจากไอ้เจ้านิทานสี่คนนั่นแหละแต่ว่าด่านไหนที่มันสี่คนเขาจะตัดออกนะครับเพราะว่าแปดคนนี่สนามต้องใหญ่แน่นอนแล้วก็สีเขียวของเรา developers นะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนสีฟ้านะครับก็คือเป็นโซน Rumble ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็โซนสีน้ำเงินก็เป็นโซน Hardcore นะครับอืม ต่อไปโซนสีม่วงนะครับก็จะเป็นโซน Doctor Hell นะครับด่านยังคงแบบเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาอีกสามโซนใหม่นะครับที่หลายคนสนใจกันนะครับอันนี้จะเป็นอันดับแรกโซน Speed Tails นะครับสีเขียวอ่อนของเรานะครับอ่าใครที่อยาก dash ได้ไม่จำกัดนะครับแล้วก็อยากแข่งกับเพื่อนๆเอาขำอะไรประมาณนี้จ๊อบแนะนำว่าโซนนี้เลยโอเคนะครับต่อไปโซนสีม่วงเข้มของเราจะเป็นด่านผลักลูกบอลที่อยู่ในกิจกรรมเกาะความรู้สึกนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่ดีๆทำไมทีมงานถึงอยากเอาด่านนี้มาทำเป็นโซน war แต่ก็แหละนะครับเผื่อใครที่สนใจก็ไปเล่นได้นะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นโซนสีดำอันนี้ก็ไม่เข้าใจทีมงานเหมือนกันว่าเอามาทำไม โซน Typing Striker นะครับใครที่เป็นมือคีย์บอร์ดนะครับเก่งแต่พิมพ์อะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็ไปจัดได้นะครับสำหรับตัวนี้อ่าโอเคแล้วก็อ่าโซนตรงนี้นะครับก็จะเปิดให้เล่นในเวลาเดิมนะครับก็คือทุกๆวันเสาร์หนึ่งทุ่มแล้วก็มีการประกาศคะแนนนะครับแล้วก็แจกของรางวัลก็คือวันอาทิตย์ตีสี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในการเล่นนะครับการ war guild เนี่ยจะมีโอกาส drop ของแล้วก็มีการเปลี่ยนของรางวัลภายในด้วยนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือว่านี่ครับตัวกล่องกิลมีการปรับของใหม่ก็จะมีตัว trade เข้ามานะครับมีตัวถุงหนึ่งเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เหรียญกงเหรียญกิลก็ปรับนู่นนี่นั่นกันไปนะครับเอาเป็นว่าอันนี้ลองไปดูได้แล้วก็ในการ war guild ก็มีโอกาส drop สองกล่องนี้นะครับเป็นกล่องสีดำแบบที่หนึ่งกับกล่องสีดำแบบที่สองนะครับก็กล่องสีดำแบบแรกจะมีเซตไฟสีดำอ่าอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับแล้วก็มีพวกเหรียญ ที อาร์ แปลงร่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีก้อนนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวชุดตรงนี้นะครับแยกออกมาเนาะอ่ะก็อันนี้เป็นของรางวัลที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับก็ไปจัดกันได้โอเคนะครับแล้วก็ในการเล่นก็จะมีการ drop ไอ้เจ้าลูกแก้วกิลเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ไปหากันโอเคนะครับแล้วก็ในร้านค้ากิลของเรามีของเข้ามาใหม่นะครับจะเป็นตัวกล่อง สาม เอส ที่อ่าต้องใช้ ยี่สิบแปด เหรียญในการแลกนะครับเป็นกล่องไฟม่านหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอ่าตัวถุงฝ่ายเทพที่ไว้หาเศษแลก สาม เอส นะครับตัวนี้จะใช้ถุงละ สามสิบ เหรียญเนาะอ่าถ้าเป็นไปได้นะครับจะแนะนำว่ามาแลกตรงนี้เลยแล้วก็มา war guild บ่อยๆนะครับจะว่าการรับจ้างนะครับเกาะเหรียญน่าจะ มีมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนบางคนยังทำ สาม เอส ไม่เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้ สามสิบ เหรียญต่อการแลกหนึ่งถุงนั่นเองโอเคนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็อ่าเดี๋ยวจ๊อบขอแปะอ่าสามโซนนี้แล้วกันว่าถ้าเราวอลแล้วได้เก้าอี้ได้ผ้าคลุมเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับอ่ะประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในร้านค้าแล้วกันนะครับก็มีการขายสองอย่างเนาะแต่ว่าเซิร์ฟเกาหลีเอาออกไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจ๊อบจะเปิดผ่านคอลเลกชันแล้วก็บอกวิธีการได้ละกันนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือว่ามีชุดแม่มดอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวจ๊อบขอเปิดให้ดูเลยน่าจะอยู่ประมาณหน้าที่สิบสองอ่ะเนี่ยครับก็ชุดแม่มดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เริ่มจากทรงผมก่อนอันนี้เป็นทรงผมที่ไม่มีหมวกนะครับแต่ถ้ามีหมวกก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะก็เป็นส่วนหัวรวมกับตัวทรงผมด้วยนะครับก็เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะแล้วก็จะมีตัวชุดนะครับอ่านี่ครับตัวชุดแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นรองเท้านะครับปึ๊บอ่าสามส่วนนี้เนาะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเพศหญิงกันบ้างนะครับเพศหญิงขอใส่ให้กับอ่าบัดดี้เบลล่าแล้วกันนะครับอ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะมีของเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะเป็นตัวน้องแมวนะครับน้องแมวโอ้โหเกาะ เกาะได้ถูกที่มากนะครับสำหรับน้องแมวตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวใส่ให้กับเพศชายเนี่ยเผื่ออยากเห็นน้องแมวเกาะ อ่ะเนี่ยครับน้องแมวก็จะเกาะมือนะครับแล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งอีกสีหนึ่งนะครับเลือกสัตว์ได้เลยแล้วก็จะมีตัวสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับอ่ะก็เป็นกระดาษแผ่นเขียนประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของที่อัปเดตในแพ็กเกจแม่มดนะครับซึ่งแพ็กเกจนี้ขายในร้านค้านะครับราคา เก้าพันเก้าร้อย cash แบบแยกเพศนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารวมเพศก็จะอยู่ที่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ราคาลดมานิดนึงนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะแถมเข้ามาคือมันจะได้เป็นตัวท่าทางตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะขอแปะภาพให้เลยละกันนะครับ อ่าขายเป็นแพ็กเกจเนาะ เอาไปนว่าถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับตัวแพ็กเกจแม่มดตัวนี้นะครับ ต่อไปมันจะเป็นกระดานส่วนตัวนะครับ แต่ว่าเกาหลีเอาออกไปแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวจะมารีวิวให้ละกันนะครับ ก็จะใช้ตัว cash นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย cash ในการสุ่ม หนึ่ง ครั้งนะครับ เหมือนกับที่เราเล่นในกระดานอื่นๆเลย แล้วก็ถ้าสุ่ม ห้า ครั้งจะใช้ เจ็ดพันห้าร้อย cash นะครับ แต่อาจจะได้แถมเพิ่มนะครับ แล้วก็ของรางวัลในการออกก็อาจจะดีกว่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของพวกนี้นะครับ อันนี้อีกนานเลย แต่ตัวกระดานที่อัปเดตอย่างที่จ๊อบว่าไปจะเป็นตัวเซต Dark Knight นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูในคอลเลกชันละกันนะครับ Dark Knight ก็จะประมาณนี้อ่ะให้ดูปีกก่อน นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ปีกเท่มากนะครับ แล้วก็ status ก็คือปลดเร็ว หนึ่ง เร่ง หนึ่ง ควบคุม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาในการโดนอุปสรรค ห้าเปอร์เซ็นต์โอกาสหลบอุปสรรค หนึ่ง ครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ต้านทานไฟฟ้าอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์กันเกจ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะเวลากดข้อความกด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เกจแดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปลดล็อกเข้าประสบการณ์ หนึ่งพัน นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมีบางอย่างที่แรงกว่านะครับ ก็คือตัวถุงมือตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณสังเกตเกรดถุงมือนะครับ ถุงมือตรงนี้เกรด ดับเบิล S plus นะครับ อ่ะซึ่งตัวนี้โอ้โหบวกหลายอย่างเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นลดระยะเวลาในการโดนอุปสรรค แปดเปอร์เซ็นต์โอกาสหลบอุปสรรค หนึ่ง ครั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอกาสในการหลบอุปสรรคธรรมดานะครับ สามเปอร์เซ็นต์ความเร็วบวก สอง แรงบวก หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมเป็นหน้ากากเนาะอ่ะใครที่อยากได้เกรดแดน ห้าเปอร์เซ็นต์ระยะเวลากดเข้ากด สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะบวกเร่งหนึ่งก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงจะเป็นตัวมงกุฎนะครับเกรด ดับเบิล S ตรงนี้ก็เร็ว หนึ่ง แรง สอง ควบคุม หนึ่ง นะครับ แล้วก็โอกาสในการหลบอุปสรรค ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเกรดแดน ห้าเปอร์เซ็นต์ระยะเวลากดค่าความกดอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด ห้าร้อย นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวชุดด้วยนะครับ เป็นเกรด S เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเพศชายนะครับอาจบอกไว้ก่อนมันแยกเพศนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะรวมกันเป็นเพศเดียวเนาะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเพศหญิง อ่ะนี่ครับ เพศหญิงจ้า ใส่กับบัดดี้เบลล่าละกัน นี่ครับปึ๊บ โอเค นะครับ ก็อยู่ในกระดานสุ่มอย่างที่จะบอกไปใช้ หนึ่งพันห้าร้อย cash ต่อการเปิด หนึ่ง ครั้งนะครับ อยากได้แถมก็ เจ็ดพันห้าร้อย cash นะครับ ห้า ครั้งบวกแถมแถมแถมแล้วก็โอกาสในการ drop ของดีกว่า แล้วถ้าเกลือเราก็สามารถนำเศษนะครับเนาะที่ได้จากการเปิดกล่องนะครับ ก็เหมือนกับอันทั่วไปเลยก็คือ มันจะมีกล่องตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีคูปองก็นำไปแลกได้นะครับเนาะเป็นคูปอง Dark Knight เลยประมาณนี้นะครับเนาะอ่าแล้วก็เผื่อใครที่อยากรู้ว่าไอตัววัตถุดิบในการแลกนี้ใช้เท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวจะแปะเป็นตัวเลขเลยละกัน ก็คือของรางวัลข้างบนนะครับก็จะแลก rare สุดนะครับ พวกถุงมือก็ สองร้อย พวกเกรด ดับเบิล เอส ก็ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับลดหลั่นต่ำลงมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีการอัปเดตอีกอันหนึ่งที่จะจะต้องแจ้งให้กับทุกคนรู้ก่อนเลยนะครับ ก็คือว่า ในช่วงนี้มันจะเป็นกิจกรรมวันเกิดของ R แล้วกายนะครับแล้วก็วิธีการทำเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ตัวเปียโลตัวนี้นะครับเป็นเสียงเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับก็หลักการเดิมครับให้เราไปทำ quest เนาะอ่าตัวละคร R กับกายนะครับแล้วก็เราจะได้เป็นเสียงใหม่ไปนะครับก็อันนี้มาอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับโน้ตไว้เลยเดือนตุลานะครับเป็นวันเกิดของ R แล้วกายนะครับตามนี้เนาะเอาล่ะก็น่าจะหมดแล้วล่ะที่จะมารีวิวในเซิร์ฟเกาหลีนะครับเดี๋ยวต่อไปจ๊อบจะพาทุกคนไปดูในเซิร์ฟฮ่องกงแล้วก็จะมีตัว League V2 นะครับแล้วก็พวกอ่า Beat the Runner นะครับเป็นการแข่ง เอ็น พี ซี เดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคครับก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เซิร์ฟฮ่องกงนะครับเดี๋ยวเรามาดู League Revolution V2 กันต่อนะครับก็ลีกตอนนี้มีการปรับสมดุลเนาะก็เวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยแน่นอนว่าตอน reload item เนี่ยมันจะ reload ทุกๆห้าวินาทีใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาปรับใหม่แล้วนะครับไม่ใช่ห้าวิแล้วนะเป็นเจ็ดวินาทีแทนนะครับผมอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเนี่ยครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า เจ็ดจุดศูนย์ ก็คือว่าไอเทมตรงเนี้ยมันจะ reload ทุกๆเจ็ดวินาทีเป็นอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับต่อให้จะเล่น balance หรือไอเทมหรือว่าเน้นวิ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทุกคนลองดูนะครับอ่ะสมมติพอจ๊อบส่งไอเทมนี้ไปปุ๊บอ่าจากตอนแรกที่มันเป็นห้าวินะครับจ๊อบก็ต้องมานั่งรอเจ็ดวิแทนนะครับเป็นแบบนี้ทุก status เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นอีกรอบนึงกดส่งไปครับล็อกไป เนี่ยนะครับก็ต้องรอ reload อีกเจ็ดวิอ่าข้างหน้าเขาเกตแล้วเอ้ยโดนไก่ทีนี้นะครับก็จะมีการปรับสนามใหม่ในตัว League Revolution V2 ด้วยก็คือเขาเอาด่านควาโตรออกเนาะเพราะว่ามีคนบอกว่าเออควาโตรไม่ควรอยู่ในลีกแล้วก็โดนไอเทมอะไรตายอย่างบ่อยนะครับแล้วก็ตำแหน่งการตายก็อนาถด้วยเขาก็เลยเอาออกไปเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะมีห้าสนามใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นฮังบุนนบุสองนะครับโมโมทาโร่แล้วก็ด่านเกาะความรู้สึกครับสำรวจอาณาจักรตรงนี้เนาะแล้วก็มี Dream Stadium แล้วก็ ประภาคารที่ถูกลืมนะครับก็ห้าด่านนี้เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ลบด่านควาโตรทิ้งเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นการแข่ง เอ็น พี ซี นะครับซึ่งเป็นการอัปเดตสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นซีซั่นสองแล้วนะครับทั้งแบบแข่งกับตัวละคร Talesrunner ปกติเลยกับที่เป็น เอ็น พี ซี ตรงนี้เนาะที่เป็นแบบ Professional นะครับหลักการยังเหมือนกับซีซั่นหนึ่งเลยก็คือถ้ามันเป็นแข่งตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับทุกคนทำได้แน่นอนเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแข่งแบบ Professional แน่นอนว่าเขาก็ต้องเอามือแบบที่ไม่สมัครเล่นมาเล่นกับเราแล้วนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองโหมดคือโหมดที่ธรรมดาเล่นปกติไม่มีอะไรง่ายๆอยู่นะครับก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยนะครับหรืออาจจะมีนิดหน่อยอะไรอย่างนี้แต่อีกอันนึงคือใส่มาเต็มที่เต็มคาราเบลแบบเน้นการวิ่งแบบสุดขีดเลยนะครับก็คือว่าใครที่เป็น pro player นี่น่าจะต้อง fight กันเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็สำหรับ professional จะมีแปดด่านที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นเนี่ยเกาะองตีนหมี อลิสครับแล้วก็ด่านเทลซีเคทครับก่อความรู้สึกด่านหมึกวัยรุ่นด่านกาอันนี้น่าจะวัยรุ่นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งแล้วก็ควาโตรนะครับแปดด่านนี้เนาะแล้วก็ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะครับก็เป็นพวกกงกล่องสารพัดอย่างไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเราทำ quest เสร็จเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีตัวเก็บ emblem นะครับผมเนาะก็คือเก็บตราตรงนี้เนาะเราสามารถมาแลกเป็น สามพัน มาอูหรือเป็นป้ายด้านหลังก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูเลยกับดามยอนนี่ครับเป็นป้ายเขียนด้านหลังเนาะอ่าแล้วก็จะมีตัวเหยื่อ Starlight ห้าสิบเหยื่อแล้วก็นี่ครับผมเป็นหัวตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็ทีเนี้ยนะครับในซีซั่นสองของเรานะครับที่เป็นแข่ง Tales Runner ปกติก็อันนี้เป็นของรางวัลนะครับจะเป็นตั๋ว trade ตั๋วที่ห้าอ่าต่อไปก็จะเป็นอ่าโหมดแบบเริ่มทั่วไปแล้วนะครับด่านก็จะเริ่มยากขึ้นของรางวัลก็จะเริ่ม rare ขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าเริ่มยากแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเริ่มยากแล้วมีสองด่านอ่าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นด่านแบบยากเลยก็จะเป็นแบบพวก hard คง hardcore หรืออะไรทั้งหลายแหล่นะครับยังไงก็ไปจัดกันได้นะครับผมนี่มีตัว trade L ด้วยนะครับใช้ สี่สิบ แล้วก็อันนี้ตัว trade S นะครับก็ไปจัดกันได้เนาะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการอัปเดตเนาะยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีใน patch ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม 안녕 สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า